ในโลกของสัตว์นักขุดแล้ว มีนักก่อสร้างผู้ชำนาญพิเศษที่น่าทึ่งอยู่ชนิดหนึ่ง สัตว์ผู้สร้างอาณาจักรใต้ดินที่ซับซ้อนยาวนับสิบเมตร ด้วยพละกำลังมหาศาลและความอดทนไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย แม้จะดูเชื่องช้าและมีนิสัยเงียบขรึม แต่เมื่อถึงคราวต้องปกป้องอาณาเขตแล้ว มันก็พร้อมจะต่อกรกับผู้บุกรุกทุกวิถีทาง สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาที่มีประโยชน์อีกครั้ง วันนี้เราจะทำความรู้จักกับสิ่งมีชีวิตที่มหัศจรรย์อีกชนิด ที่มีความแข็งแรงและเป็นนักขุดผู้น่าทึ่งแห่งป่าใหญ่ พบกับชีวิตของแบดเจอร์ยูเรเซียหรือแบดเจอร์ยุโรปกันค่ะ แบดเจอร์ยุโรปเป็นสมาชิกในวงเดียวกับพังพอน ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าญาติของมันอย่างเห็นได้ชัด ด้วยความยาวลำตัวถึง เก้าสิบ เซนติเมตร และมีน้ำหนักได้มากถึง ยี่สิบ กิโลกรัม แต่โดยเฉลี่ยแล้วจะหนัก สิบสอง กิโลกรัมเท่านั้น สัตว์ชนิดนี้พบได้เกือบทั่วทวีปยุโรป รวมถึงเอเชียตะวันตกและเอเชียกลาง โดยมักเลือกอาศัยในป่าผสมและป่าสน แบดเจอร์ยุโรปเป็นสัตว์ที่ระมัดระวังตัวอย่างมาก จึงไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะได้พบเห็น เพราะมักจะออกหากินในเวลากลางคืน ด้วยดวงตาขนาดเล็ก ทำให้มองเห็นได้ไม่ดีนัก จึงต้องพึ่งพาประสาทสัมผัสด้านการได้ยินที่ดีเยี่ยม และการดมกลิ่นที่เหนือชั้น ซึ่งมีความไวกว่ามนุษย์ถึง ห้าร้อย เท่า ไม่น่าแปลกใจที่จมูกจะกลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการหาอาหาร ซึ่งพวกมันต้องการในปริมาณมาก แม้จะมีรูปร่างค่อนข้างอ้วนท้วน แต่นักล่าตัวนี้สามารถวิ่งด้วยความเร็วถึง ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง อย่างไรก็ตาม มันจะวิ่งเฉพาะในกรณีจำเป็นเท่านั้น เพราะความอดทนจะหมดลงอย่างรวดเร็ว ทำให้ไม่สามารถไล่ล่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กที่คล่องแคล่วได้ เหยื่อหลักจึงเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ใต้ดิน เช่นไส้เดือนและตัวอ่อนแมลง ซึ่งในคืนเดียวอาจจับกินได้เกินร้อยตัว กรงเล็บที่หนาและทื่อของมัน เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับขุดแม้แต่ดินแข็ง ส่วนจมูกรูปสามเหลี่ยม ก็สามารถแทรกเข้าไปในหลุมที่ขุดเพื่อคว้าเหยื่อที่พบ แล้วบดให้ละเอียดด้วยฟันที่แข็งแรง การออกหาอาหารของแบดเจอร์ยุโรปมักจะเดินตามเส้นทางเดิมๆ และเมื่อพบพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยอาหาร มันจะใช้จมูกของมันสำรวจพื้นที่นั้นอยู่บ่อยครั้ง ต่างจากญาติในอเมริกาที่พร้อมปะทะกับคู่ต่อสู้ที่ใหญ่กว่า แบดเจอร์ยุโรปมีนิสัยรักสงบ แต่เมื่อเห็นเหยื่อที่อ่อนแอกว่ามันแล้ว ก็ไม่มีอะไรจะหยุดยั้งมันจากการสั่งสอนคู่แข่งได้ บางทีอาจดูเหมือนว่ามันยอมให้สุนัขจิ้งจอกแย่งที่ แต่พอถึงจังหวะเหมาะสม มันก็จะโจมตีอย่างรุนแรงจนสุนัขจิ้งจอกไม่กล้าเข้าใกล้อาหารของมันอีก การบุกรุกที่อยู่อาศัยก็อาจทำให้แบดเจอร์ยุโรปก้าวร้าวได้ เพราะมันหวงแหนอาณาเขตของตนอย่างเข้มงวด แต่ที่น่าแปลกใจ บางครั้งพวกมันอาจอาศัยอยู่ร่วมกับสุนัขจิ้งจอกได้อย่างสงบสุข โพรงของพวกมันนั้นก็น่าสนใจอย่างยิ่ง ด้วยความสามารถในการขุดแล้ว แบดเจอร์ยุโรปสามารถสร้างอุโมงค์ลึกถึง ห้า เมตร และยาวถึง สามสิบ เมตร กลายเป็นเครือข่ายทางเดินใต้ดินที่ซับซ้อน ซึ่งสามารถป้องกันผู้บุกรุกส่วนใหญ่ได้ บางครั้งที่อยู่อาศัยเหล่านี้อาจอยู่ได้นานหลายสิบปี และเป็นบ้านของลูกหลานหลายรุ่น เมื่อเวลาผ่านไป จะมีการขยายและเพิ่มทางเข้าออกมากขึ้น ในเวลากลางวัน พวกมันจะระมัดระวังมากขึ้น ทุกครั้งที่ออกจากโพรงจะต้องสำรวจสถานการณ์โดยรอบก่อน แบดเจอร์ยุโรปที่อาศัยอยู่ใกล้แหล่งน้ำไม่กลัวที่จะเปียกขนยาวของพวกมัน และใช้พื้นที่ชุ่มน้ำในการหาอาหารอย่างจริงจัง ไม่น่าแปลกใจที่กบจะกลายเป็นเหยื่อหลัก เพราะไม่สามารถหนีพ้นเขตอันตรายได้ทัน ที่น่าสนใจคือแบดเจอร์ยุโรปมักจะพยายามถลกหนังกบก่อนกิน เพราะรู้ว่าคางคกที่มีลักษณะคล้ายกันนั้นมีต่อมพิษที่อันตราย ปลาก็เป็นเหยื่อที่ดีในพื้นที่ชุ่มน้ำ แต่ต่างจากนากซึ่งเป็นญาติห่างๆ ที่มีทักษะการจับปลาเป็นเลิศ เพราะแบดเจอร์ยุโรปว่ายน้ำได้ไม่คล่องแคล่วนัก มันจึงได้ลิ้มรสปลาเฉพาะเมื่อโชคดีเท่านั้น เมื่อมีอาหารอุดมสมบูรณ์ พวกมันสามารถอยู่รวมกันเป็นกลุ่มครอบครัวที่มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน แบดเจอร์ยุโรปยังเป็นสัตว์ที่รักความสะอาดมาก หลังตื่นนอนจะต้องจัดการทำความสะอาดตัวเองเสมอ และยังมีการทำเครื่องหมายกลิ่นระหว่างกัน เพราะความสัมพันธ์กับครอบครัวเพื่อนบ้านมักไม่ค่อยราบรื่นดีนัก แต่ละกลุ่มมีเขตล่าเหยื่อของตัวเอง ซึ่งไม่แนะนำให้ล้ำเข้าไป ในพื้นที่ทางตะวันออกของถิ่นอาศัย แบดเจอร์ยุโรปส่วนใหญ่จะใช้ชีวิตแบบโดดเดี่ยว ซึ่งก็มีข้อดีเช่นกัน เพราะเมื่อล่าเหยื่อได้สำเร็จก็ไม่ต้องแบ่งปันให้ใคร เมื่อกลางคืนเริ่มหนาวขึ้นและกลางวันสั้นลง พวกมันจะเริ่มกินอาหารอย่างหนัก เพื่อสะสมไขมันให้มากที่สุดก่อนฤดูหนาว น้ำหนักของมันอาจเพิ่มขึ้นเกือบครึ่งในช่วงเวลาสั้นๆ ในช่วงนี้พวกมันจะกินทั้งอาหารจากสัตว์และพืช โดยเฉพาะแอปเปิลที่มีค่ามาก เพราะช่วงฤดูใบไม้ร่วงไม่ต้องใช้แรงมากในการหามัน การใช้ชีวิตในฤดูหนาวของแบดเจอร์ยุโรปไม่ถือว่าเป็นการจำศีลอย่างสมบูรณ์ เพราะต่างจากหมีหรือเม่น แบดเจอร์ยุโรปจะตื่นขึ้นมาเป็นระยะเพื่อกินอาหารที่สะสมไว้ และบางครั้งก็ออกจากที่หลบภัย ระหว่างการนอนในฤดูหนาว การเต้นของหัวใจจะปกติ แต่การเผาผลาญจะช้าลง ช่วยประหยัดพลังงานอันมีค่าอย่างมาก โพรงใต้ดินเป็นสถานที่ปลอดภัยสำหรับการเลี้ยงลูก โดยปกติแม่แบดเจอร์ยุโรปจะมีลูก สองถึงสาม ตัว ต่างจากลูกสัตว์ตระกูลเดียวกัน ลูกแบดเจอร์ยุโรปจะพัฒนาช้ากว่า แต่เมื่ออายุสองเดือน พวกมันจะเริ่มสำรวจโลกกับแม่ได้แล้ว ลูกแบดเจอร์ยุโรปจะเปราะบางมาก พวกมันอาจตกเป็นเหยื่อของสุนัขจิ้งจอก แมวป่าลิง หรือนกล่าเหยื่อขนาดใหญ่ได้ ดังนั้นแม่จึงพยายามทุกวิถีทางที่จะดูแลลูกที่ซุกซน คอยพาพวกมันกลับไปยังที่ปลอดภัยครั้งแล้วครั้งเล่า เมื่ออายุสามเดือน แม้จะยังอยู่ภายใต้การดูแลของแม่ แต่เด็กๆก็สามารถหาอาหารได้ด้วยตัวเองแล้ว เพราะอีกสองเดือนต่อมา พวกมันจะต้องแยกย้ายไปใช้ชีวิตของตัวเอง แบดเจอร์ยุโรปมีบทบาทสำคัญในระบบนิเวศท้องถิ่น ด้วยการกินสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังจำนวนมาก รวมถึงการเปลี่ยนแปลงภูมิประเทศด้วยการขุดอุโมงค์ขนาดใหญ่ ตัวเต็มวัยก็แทบไม่มีศัตรูตามธรรมชาติ ด้วยอัตราการสืบพันธุ์สูง ที่หลบภัยที่ปลอดภัย และการกินได้ทั้งพืชและสัตว์ ทำให้นักล่าที่น่าทึ่งเหล่านี้เจริญรุ่งเรืองในแทบทุกพื้นที่ที่อาศัย ถ้าคุณชื่นชอบในเรื่องราวของเรา ฝากกดไลค์และสนับสนุนช่องของเราด้วยนะคะ สาระน่ารู้ยังรอคุณอีกมากมาย สวัสดีค่ะ